Tinker นี่มันเป็นตัวทำให้ชีวิตง่ายมากๆนะเนี่ย มันแบบ
จริง
อำนวยความสะดวกแบบ โอ้ สบายจริงๆ ว้าย
วาย
เดี๋ยวก่อน ผมจะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวก่อน
Please tell me that
Creeper 2ตัว ไม่รู้ อ้อ ยัง รอด รอด มันระเบิดตายกันเอง โอเค หมายถึงระเบิดกันเองตาย เออ คือผมขุดไอ้ก้อนแร่ชื่อว่า Vinteum Ore แล้วขุดแบบ
อ่า
vein mining ไอ้ ultimine ออกไป แล้วข้างหลังอะก็คือ creeper รออยู่2ตัวเลย
ว้าว
แต่ไม่เป็นไรครับ มันระเบิดกันเองไปแล้ว เรารอด Marble Astro ไว้ก่อนละกัน เจอแต่เนี่ย Soapstone อ่ะ มันเป็นดำแบบ
ผมว่ามันอยู่ลึกไอ้สีดำอะ
อ๋อ
ลึกคือแบบ bedrock เลยอะ
โอ้โห มันก็ ถ้าจะให้ลงมันลงได้นะตอนนี้
เออ
<laughs> ผมก็ขุด
เราทำเหมืองเป็นยังไงเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำเหมืองเลย ตอนนี้แค่แบบเดินดูตามโลกของมันอยู่อะ
อ๋อ
ตามโพรงที่มันมีอยู่
อ่าฮะ
แต่อีกสักพักหนึ่งเราอาจจะต้องทำ
อืม
มันคงต้องมี
โซฟเหรอโซฟโซฟ จริงๆโซฟก็พอใช้ได้นะ
แต่
สีมันก็เข้มอยู่อะแต่แบบถ้าเป็นไอ
อันนั้น
อันนั้นมันจะเข้มกว่า
มันจะ work ยิ่งขุดยิ่งเจอทางลง
ออกจะเทา
ได้ เดี๋ยวลองดู ผมกำลังเจอทางลงแบบลงไปอีกแล้วลงไปอีกอ่ะ เออ มันอาจจะแบบ
ลงไปอีก
คือขุดแร่ก้อนเยอะๆ มันก็ลงมาแล้วเปิดโพรงอะไรเยอะแยะไม่รู้ คือถ้าผมตายนี่ก็คือหาไม่เจอ <laughs>
ว้าว
เยอะมาก ถ้าไม่มี marker นี่คือจบ Arcane
โอเค
Ars Nouveau Soapstone มันยังไม่เจอผม เจอแล้ว มันเจอผมแล้ว มันเจอผมแล้ว เฮ้ย ผมมีหัวใจเยอะ ไม่เป็นไร ผมกินเยอะ กินหลายแบบ กินอร่อย โอเค Vinteum เพียบเลย เฮ้ย creeper มาอะไรตรงนี้ นั่นแหละ
อ่า
นี่แหละอะไร uraninite
What
ของ mod อะไรรู้ไหม ฮาวา
อะไรฮะ เออ
ฮาวาอีกแล้ว uraninite เอามาทำเป็นอะไร dense อะ หัว dense เราไปทำอะไรเนี่ย uraninite reactor เอาไม่เป็นไรขุดๆมาก่อน แต่นั่นไม่ใช่เป้าหมายหลัก คือแร่มันเกิดแปลกๆมากๆเลยนะในโลกเนี้ย เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย ทำไมมันมี plank อยู่ด้านล่างด้วยอ่ะอย่าบอกนะผมเจอไม้ชาเฮ้ยเจอ stone brick อย่าบอกนะว่าเจออะไรเนี่ย
มา
ผมว่าน่าจะเจอ abandoned mineshaft
โอ
อันนี้คือไท้ยเอ
ใต้บ้านเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผม mark ไว้ก่อน
สองสาม
ล็อบบี้
หนึ่งสองสาม
โฮมโฮมช่างมัน
หนึ่งสองสาม
ใต้นี้มี abandon เขียน abandon mineshaft below y46 โอเค ไอ้วินเทียมนี่มันไว้ใช้ทำอะไรอะทัดดี
ของ
ก็จะเข้าไปทางบ้านไปก่อนแต่ว่าสองอันเนี้ย
มานายอาร์ติไฟฮะ
หมายถึงเป็น
ได้ทำเกือบทุกอย่าง
อ๋อ เป็น material หลักนะ โอเค เอาล่ะครับ
Today thank you
<laughs> ตีกันเองครับผม นี่แหละง่ายๆ ง่ายๆ ง่ายๆ ทำไมง่ายๆ คือผมเลือดลดรัวๆเนี่ย โอเค คือผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น cave generate แบบ ของ mod ชัวร์ๆเลยอะ
เหรอ
มันแบบมันไปได้ใช่รู้สึกได้ว่ามันไม่เหมือน
รู้สึกได้เลยใช่ไหม
Minecraft ปกติที่เคยเล่นเลย มันไปต่อได้อีกและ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 ได้อีกอะ
อืม
มันแปลกเกินไปเกินกว่า mod ปกติที่เคยเจอ หรือว่าโลกปกติที่เคยเจอเลย
อ๋อ
หรือว่ามันเปลี่ยนตอน 1.16 หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ แต่มันไม่ค่อยตันมันไปเรื่อยๆเลยว่ะหรือว่ามันเป็นเพราะว่า เราขุดเจอแร่ปุ๊บแล้วแร่มันเปิดทางให้ไปต่ออีกอะไรวะเนี่ย gunpowder ไม่ใช่อะไรวะ cave dust
ของโคเรียลป่ะ
เป็นไปได้ เจอเหรอวะผมเจอด้วยเหรอ <laughs>
ตีมอนแล้วก็ drop มั้ง
ในตัวผมมี cave dust เหรอเนี่ยอ๋อเจอแล้วอันนึงของโคเรโทมสโตนโอเค ก็ดี ของใหม่แต่มันเต็มตัวไปแล้ว เราจะเก็บยังไงดี ladder มาทำไมวะเนี่ย โอเค นี่อะไรอ๋อ clay ยังเอาอยู่นะ ผมจะขุดไป
ได้แค่เอาอยู่ สองสอง
อู้ โอเค พังแล้ว จริงๆ Akashic Tome เก็บเข้าไปก่อนไม่ได้ใช้ โอ้ Zinc ore เฮ้ยตัวอะไรเดี๋ยวก่อน ชื่อว่า Mushroom Soldier <laughs>
ของ Mana and Artifice เหมือนกัน
มานาอธิบาย Nether เอ๊ะ Nether ผมโอ้เจอไอ้ Abandon อีกแล้วอ่ะมันลงมาเจอกันนี่เดี๋ยวนะใช่เหรอ เหมือน Abandon Mineshaft ของมอดเลยนะเนี่ยไม่เหมือน Minecraft ปกติ
อืมลูกซัส
ซัสมาก แร่มันต้องเจนใหม่จริงๆนะเนี่ย มันเจอกันหมดเลยว่ะ เหมือนแบบแร่มันพยายามมาเกิดด้วยกันหลายๆอย่าง
พยายามมาเกิดด้วยกัน ตอนนี้ผมต้องสร้างจากจินตนาการเนี่ย คือเว้นผมจะเว้นจุดที่มันต้องเติมไว้
อ๋อ <laughs>
มโนไว้ก่อน คิดว่าเติมแล้วน่าจะ ถูกต้อง
อือฮึ เฮ้ยเจอ lead แล้ว ตะกั่ว ไม่เคยเจอมาก่อนเลยในเวอร์ชันนี้ โอเค แต่เหล็กก็เจอเยอะไปนะ
<laughs>
เจอแบบว่า จริงๆก็คือไม่ต้องปั่นแร่ก็ได้ <laughs> เผาสดก็ยังเหลือ กับ copper เนี่ยเจอแบบ เยอะไปแล้ว แต่ผมก็ยังขุดอยู่ดี อะไรนี้อะไรนี้ ออสเมียม โอเค
Mechanism
เออนี่มันมี lantern หรือว่านี่ Minecraft ธรรมดามันทำวะเนี่ย ไม่ดู
ไม่ครับธรรมดาเออวะ ไม่มีนี่ lantern ไม่น่าจะมีนะ
แต่มันเป็น lantern ของ Minecraft ธรรมดานะ
นั่นแหละ
อ๋อมันไม่น่าเอามาทำใน Minecraft นะ
ใช่
มันไม่ใช่ Minecraft นี่หว่ามันเป็นอะไรวะเนี่ย วู้วู้ เดี๋ยวอุ้ยเสียว
บู
เลวีนใต้ดินอีกเหรอ ตายแล้ว
บูท อืม
ผมว่าเรา มันน่าจะเปลี่ยน ดีไซน์ของไอ้นี่เลยอ่ะ Minecraft เลยอ่ะ
โอ้
มันสวยดีนะมันคือมัน Minecraft ของ Minecraft ของ Minecraft มันจะเล็กๆแคบๆนะ อันนี้มันกว้างมากเลยแบบ
เออ
สูง4สูง5อย่างนี้เลยแล้วก็กว้าง3กว้าง 4เลย
โอ้ เหรอ
ใหญ่มากเลยอ่ะ
ถึงว่าทำไมชายบอกว่ามัน obvious
มัน obvious ว่ามันไม่เหมือนเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเลยนี่ มันเลยแบบตกใจเลยว่า
โอ้โหเออว่ะ
มันสวยนะมันแปลกดี
อืม obvious
ผมเจอ Black Lotus ด้วย
เออ
Bone Pickaxe เหรอเนี่ย Forbidden and Arcanus
โอ้โห
Digging Claws ของ Artifact เพิ่ม Speed Mining แล้วก็ Base Mining Level หู พอดีผมเจอเครื่องรางอันแรกแล้ว
เฮ้ย artifact
เป็นกรงเล็บในการขุด
อุ้ยโทษ
นี่โอ้โหมันติดมือมาด้วยนะเนี่ยเอ้ยน่ารักว่ะนี่ มันติดอยู่ที่มือผม
<laughs>
<laughs> ช่วยเพิ่มแรงขุด
น่ารัก
โอเค Potion Mana Regen ของ Art Nouveau ไม่ต้องก็ได้มั้งหรือว่าต้องวะ ไม่ต้องก็ได้มั้ง
ไม่ต้อง เล่นไม่เป็น
<laughs>
<laughs>
เมลอนมียัง
เมลอนจริงๆยังนะครับแต่ว่ามันแพมทำให้ drop ได้แหละ
อ๋อถ้างั้นก็จะได้ไม่เอาขึ้นไป มันมีไอ้อันนี้อยู่ อะไรนะซีด แต่ว่า
เอา
ช่องผมเต็มผมต้องเลือกว่าจะเอาอะไรไม่เอาอะไร แต่จริงๆผมก็ทิ้ง cobblestone ได้เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน clay เนี่ยมันเอามาทำอัดเป็นบล็อกได้ไหมได้นี่
ได้
Why not วะ
แล้วเหมือนมันเพิ่ม recipe สำหรับทำกลับด้วย
อุ้ยเหรอไหนดูดิ เฮ้ยว่า
ต้องใช้
อุ้ยดี อุ้ยขอบคุณมากเลยใครทำ
ไม่ต้องมานั่งตก
อุ้ยขอบคุณมากคนที่คิดถึงจุดนี้ โอ้โหสบายละอ่ะโอเคเก็บอันนี้เข้าไปเก็บ clay ออกมา หน่อย นี้ อันนี้ มีช่องแล้วเดี๋ยวเอากลับได้อันนี้เมลอน pumpkin ไม่ต้อง pumpkin ข้างบนมีแล้วเอาเมลอนขึ้นไปเพราะว่า ถ้าช่องยังว่างอยู่ <laughs> Golden Apple อุ้ย Iron Bone Pickaxe Diamond Paxo อ๋อ Bone Pickaxe ไม่ได้ใช้ทำอะไรหรอก ก็ไม่ต้องเอา Detector Rail ก็ ไม่ต้องอะไรมั้งอยากได้ก็ค่อยเอาค่อยทำเอง
สร้างแบบเว้นไป layer หนึ่งแล้วผมไม่ชินเลย
ฮ่าฮ่า เฮ้ยทอดดี้
อืม
ไอ้กรงเล็บขุดของผมอ่ะ เดี๋ยวนะไอ้กรงเล็บขุดของผมมันคือมือเปล่าผมขุดไอ้นี่ได้เลยมือเปล่าผมขุด
เดือดดาล
cobblestone ได้อ่ะ
เฮ้ย
มันบอกว่ามันเพิ่ม mining level ด้วยอ่ะ
โอ้เหรอ
เออเฮ้ยเดี๋ยวผมขุด iron
เหล็กก็ใช้อุดขุด obsidian เออ
ผมขุดเหล็กได้ด้วย โหมือผมทำได้ทุกอย่างนะตอนเนี้ย นี่ใครอ่ะ Walden Stalker
ถ้าอย่างนั้น เออถือ pick เหล็ก ก็ขุด obsidian ได้แล้วสิ ถ้ามันบวกอ่ะถูกป่ะ
เฮ้ย เป็นไปได้นะเดี๋ยวผมต้องลองหาดูก่อนนะเดี๋ยวดูก่อน
สุดอะสุด
น่าสนใจนะ
น่าสนใจ
หุยสบายเลย เฮ้ย อ๋อ มันเป็น เดี๋ยวดูนะ มันเป็น base mining level อะ เพราะว่าตอนนี้ผมใช้
อืม
Vinteum มันต้องใช้ iron pickaxe ขุดใช่ไหม เออ แต่ว่ามือเปล่าผมขุดไม่ได้
อืม
หรือว่า pickaxe stone ผมขุดไม่ได้ แต่ว่ามันเป็น stone ของ เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อนนะ ลองก่อน มันเป็น stone pickaxe ของ Tinker ไง ถ้ามันเป็น stone base อะมันจะเป็นยังไง
อ๋ อ
stone pickaxe พื้นฐาน เดี๋ยวดูดิ stone pickaxe จริงๆ Mining level iron ต้องลองดูก่อน ไหนดูดิ อ้าว ขุดทิ้งไปแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ วางใหม่
เอ
เงี้ย อันนี้ อ๋อ ไม่ได้ ไม่ได้ สรุปว่ามันเพิ่มแค่ตัวพื้นฐานนะครับ
เพิ่มแค่ตัวพื้นฐานก็คือ
ก็คือแทน Stone Pickaxe
ถ้าเราต้องมือเปล่าเท่านั้นเหรอ
มือเปล่าคือมือผมเป็น Stone Pickaxe
อ๋อ แต่ถ้าใส่ของก็คือไม่มีผล
ใช่
อืม
Augment Spell Ars Nouveau ธนู
อืม
Augment ธนู Split ยิงแยก2เหรอ อะไรเนี่ย มีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด Osmium Tin ขนมปัง อันนี้เรารู้ เอ้ย Art Nouveau Art Nouveau นี่ยังไม่ต้องเล่นเนาะ
<laughs> ไม่เป็น
Name tag เอาไหมไม่เอา เอาไปทำไม Black Lotus
ยังอ่ะยัง
มันทำเองได้ไหม name tag ได้นี่แต่ชมานา ธนู split มันน่าสนนะ เอาไปหน่อย แล้วก็เจออันนี้ด้วยจ้า
เอ้ย
เจอเป็น
จ่ายไบรท์
เจอหนึ่งชิ้นถ้วนที่มันอยู่ในกล่อง
เออ
เดี๋ยวผมลองเดินเล่นดูก่อนละกัน อย่าเพิ่งขุดแร่เยอะช่องมันเต็ม เจออีกกล่องนึง นั่นจะมีอะไร เฮ้ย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 มิมมันเป็น
เออ
mimic มันเป็น mimic ขอโทษ ตกใจจริงๆ
มีด้วยเหรอ
jump scare เออโอ้ยเฮ้ยจะตายแล้ว เฮ้ยเลือดเยอะด้วยอ่ะเฮ้ยโทษที่ ตายชัวร์เลยว่ะเดี๋ยวก่อนนะ
Artifact
อ้าวค้างค้างเดี๋ยวก่อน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 เฮ้ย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  โอ้ยผมรอดแล้วผมรอดแล้ว
Run
ผมรอดแล้วผมรอดแล้ว
Run เลย
โอ้ย
The Capturing Enchantment
มันปีนได้ด้วยว่ะเฮ้ยโอ้โห
โอเค
รอดแล้วรอดแล้วแต่ว่า โอ้ยจะไปไงดีวะเนี่ยเอาผมมีมือขุด โอ้ยขอโทษครับขอโทษครับเมื่อกี้ <laughs>
ของวอน Artifact
โอ้ย
ไม่เคยเจอจริงๆอันนี้ผมไม่เคยเจอ
โอเค
ก็เลยไม่ได้วอน
โอ้ เข้าใจเข้าใจ โอ้ย โอ้ เฮ้ยจริงๆทั้ง
ขึ้นเถิดขึ้นก่อน
ผมกำลังหาทางไปอยู่ หาทางขึ้นอยู่ถ้าอย่างนี้ผมเก็บ stone pickaxe เข้ากล่องหรือแบบเข้าบ้านเลยได้นะเพราะว่าผมใช้มือนี้ได้เลย
Hands free ต้องบอกว่า tools free
ใช้มือต่อย ใช่ tool ฟรี แล้วมันเร็วด้วยเร็วเหมือนใช้ pickaxe iron มั้ง
โอ้ อืม
คือมือเปล่าหรือว่าผมถืออะไรก็ได้นะอย่างเช่นผมถือ torch อยู่ผมก็ขุดได้นะ
อ่าฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น pickaxe ก็คือ
อืม
ใช้ของค่ามันถูกไหม
ใช่ใช่
อืม เอผมก็จะได้หินสีดำแล้ว
อืม
หรือยัง
หมายถึงว่าผมเจอไหมอย่างงี้เหรอ
ใช่
ไม่เจอ
จริงเหรอ
เออ
เวลาของผมที่จะต้องลงแล้วใช่ไหม
<laughs>
นี่มันน่าจะอยู่แบบลึกๆเลยอะ
อ่า
แบบว่า
ผมน่าจะเดินเล่นใน Minecraft เยอะไงแล้วก็แบบ เนี่ยดันมาเจอ mimic ก่อนโอ้ย มันกระโดดงับงับงับเลยนะ
<laughs>
แล้วตีมันไม่ตายอ่ะเลือดมันเยอะมากเลย แสดงว่าไม่ใช่จูเวนไนล์ <laughs>
Marble Marble
ผมขุดหลุมดิ่งขึ้นไปได้ไหมเนี่ย จำเป็นนะนี่
ไม่มีใครมา
ไม่มีใครว่านะหรอก เพราะผมก็จะไม่ลงไปเจอ mimic เหมือนกันครับ เอ้ยเดี๋ยวดิ อ๋อ ตอนแรกนึกว่า stone pickaxe ใส่แล้วจะเร็วขึ้นไม่ใช่ ทำไมมันมีเสียงแปลกๆอีกแล้ว เหมือนจะมีอะไรแถวนี้ เหมือนมันเสียงกรนอยู่หรือเสียงอะไรอยู่แหละ
อ๋อ
Arrow เฮ้ยผมอยากขึ้นแล้วอ่ะ หาทางขึ้นก่อน
Diesel Station ใช้ทำอะไรวะ สีส้ม จริงสิ
ทอดดี้พื้นโลกมันวายเท่าไหร่นะ64เหรอ
สีส้ม 64ครับ ผมเห็นไอคอนชายอยู่แถว แถวต้นไม้เหรอ อยู่ใต้ต้นไม้
อ๋อ
ผมเห็นชื่อละ
โอเค
เห็นชื่อผมไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นอยู่ไกลๆ โอ้ อย่างนี้ผมจะตัดต้นไม้ได้
ขึ้นมากลาง <laughs> ขึ้นมากลางไอ้นี่ต้นไม้พอดี หมายถึงว่าที่ผมเอามาปลูกเอง
ต้นไม้ไหน อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวผมเลื้อยได้นะ <laughs> เดี๋ยวผมเลื้อยเปลี่ยนทิศเอา
ไม่เป็นไรก็มันไม่มีอะไรอยู่แล้วมันแค่
เฮ้ยเจอ surface ละ ปั๊บปั๊บ เย
มันคิด
้ อ๋อ ตรงนี้เอง โอเค เนี่ย ถ้าอยากจะลงไปเจอ mimic กันลงทางนี้เลย
Please don't
<laughs> ผมอยากเอาชนะมันให้ได้นะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ไหวอะ
ไม่ใช่ตอนนี้โอ้ยมือน่ารัก
นี่ ผมไปลองนะ ไอ obsidian ใช่ไหม มันจะได้เหรอวะ
เออ
แต่ผมต้องถือ iron
ดีถ้ามันไม่รู้
ผมต้องถือ iron ใช่ไหม แล้วก็ลอง
ใช่
เล็งมันดู อ่ะลอง
ถ้าตามหลักแล้ว
อือฮึเดี๋ยวผมไปลองเทน้ำให้มันเป็น ob นี่ไง อย่างที่บอกอะขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ไม่เหมือนเดิมละ <laughs> Obsidian โอเค ไม่ได้ครับ
อืม
แสดงว่าเป็นเบสจริงๆ
ใช่ ก็คือต้องมือเปล่า
แต่มันแปลกตรงที่ว่ามันขุด
อืม
copper ได้ด้วย
คือถ้าเป็นหินน่ะ
T0 กับ
น่าจะได้หมด
T0 กับ T1 คือ stone pickaxe level stone pickaxe
ใช่ equivalent กับ Stone Pickaxe
เฮ้ย เนื้อเน่ามันได้เนื้อได้หนังเน่า3 ชิ้น แล้วผมมีเนื้อดี1 ชิ้น เท่ากับว่าถ้าเกิดผมเผา ผมก็จะได้ หนัง3 ชิ้น บวก1แสดงว่าผมอัปเกรดกระเป๋าได้แล้ว ผมเอา clay ไว้ใน rack ที่มันเป็นแร่ไว้นะ คือผมยังไม่ได้ย้าย
อ่าฮะ
ผมยัดไปก่อน อันนี้แล้วก็เอากระเป๋าออกมา ขนแกะไม่พอใช่ไหม นี่เล
<chuckles>
ย <laughs> นี่เลย กระเป๋า Medium Backpack มาแล้ว โอ้โห เฮ้ย แค่ Medium Backpack เนี่ยนะ เท่ากับ Double Chest แล้วนะ
อืม โอ้ เฮ้ย
<laughs> แล้วถ้า large
ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวดู backpack หน่อยดิ backpack มันมีทั้งหมดมันถึงแค่ large นะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น ของอีก mod หนึ่งอ่ะ มันจะมีตั้งแต่ backpack iron backpack gold แล้วก็ diamond แล้วก็ netherite อีก ผมว่าจริงๆ น่าจะไปเล่น mod นั้นมากกว่านะ
อืม
backpack มันจะเยอะกว่า เอามันใช้4 ชิ้นเหมือนกันผมดูผิดแล้วเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร หลังจากนี้ค่อยอัพไปสายนู้นแล้วกัน <laughs> double chest ก็เยอะแล้วแหละ
อืม
จริง ๆ แล้ว เฮ้ย แต่จริงๆ ขึ้น last มันก็ง่ายนะ มันก็แค่ล้อม4 leather เหมือนเดิม อันนั้นมันต้องล้อมเหล็ก ล้อมทอง ล้อม diamond อะไรเงี้ย อุ้ยล้อม diamond เลยเหรอ
อืม
ล้อมเราบวก netherite smithing table โอเค smithing โอเค ไม่เป็นไร อันนี้ก็ไม่ได้แย่ เฮ้ย